กลายเป็นเล็กสิ
อืม
แล้วไอ้ตรงนี้ก็เถ้าแก่อ้วก
เออ
คนก็ไม่โตสักทีหนึ่ง
อืม
รีแกนเนี่ยสลายขั้วของจุดตรงนี้
อืม
โดยให้คำว่า put the right man in the right job
อื
give him authority
ม อืม
นะ I'm not interfere
ให้อำนาจเขาอืม
and follow up
อืม แล้วก็ติดตามผลงาน
โอ้ก็อันนี้
เมื่อเราไว้วางใจมอบให้เขาทำไปทำให้เต็มที่
ถามว่า
แต่เราคอยดูผลงาน
วันนี้เนี่ยคนที่เป็นลูกน้องผม
cross check ตลอด
มันทำงานกับผมมาตั้งแต่เปิดบริษัทละ
อืม ครับ
แล้วถ้าผมไม่เชื่อใจไอ้พวกเนี้ย
อืม
และไอ้พวกนี้ทำงานกับผมมาเนี่ย ผมรู้ว่าไอ้นี่มันซื่อสัตย์กับผมหรือเปล่า
ครับ
จริงจังไหม
อืม
เลื่อยเปื่อยเปล่า
ครับ
เมื่อทำมาตั้ง10กว่าเกือบ20 ปีแล้ว อันนี้ผ่านโรงเรียนทดสอบมาแล้วผ่านข้อสอบมาหมดแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ทำไม เอาไอ้ตรงนี้เนี่ย
อืม
นะเป็นข้อสอบในการตั้งว่าเราจะเลือกใคร
อืม
เลือกคนพวกนี้มาทำเสร็จปั๊บเราได้คนดีแล้วใช่ไหม อันที่สองเนี่ยเราก็ให้อำนาจเขาสิ
เออ
นะให้อำนาจเขาเฮ้ยเอางี้ลือไปทำตรงนี้อ้วให้งานนี้ลือ
เออ
ให้ไปเลย แล้วก่อนจะไปเนี่ยเราก็มาประชุมกันซึ่ง2 อาทิตย์เนี่ยผมก็จะมาประชุม
ครับ
นะหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวัน
นั่นคือการ follow up
หนึ่งวันมาบอกอะไรบอกนโยบายบอกเป้าหมาย
อ่า อืม
แล้วบอกนโยบายก็บอกเป้าหมายก็ไม่ได้บอกอะไรมากบอกอีก5 ปี
ต้องการยังไง
เราเนี่ยต้องการเติบโตเท่าไหร่
อืม
ของ GDP ประเทศไทย
ครับ
เราต้องการมีโรงงานกี่โรงเราต้องการมีประชากรเท่าไหร่เราต้องการมีหนี้เหลือลดลงมาเท่าไหร่
อืม
เห็นไหมอันนั้นก็เป็นเป้าหมายในระยะยาวไอ้เด็กพวกนี้ก็ไปทำ
ก็คือให้ policy ไปให้นโยบายไป
ถูกต้อง ถ้าเรา
แต่ต้องมาจากวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างแม่นยำ
ไม่จริง <laughs> บางทีมันต้องมาช่วยกับ brainstorm <laughs> ไอ้เราไปบอกว่าเราแม่นยำอะไรจริงๆแล้วถึงเวลามันก็บอกแม่นเนี่ยนะ
ครับ เออ
เฮ้ยเราเอามาตั้งช่วยกันคิดเห็นด้วยไหม
เออ โอ้ เออ
ไอ้นี่เห็นด้วยไหม
ทำได้ไหม
มาสิ่งที่เราบอกว่าเราอยากจะไปงี้ทุกคน
เออ
ส่วนใหญ่มันจะเห็นด้วย <laughs> ไอ้นี่คือรีแกน
อืม
รีแกนเนี่ย ทำให้ผมมีความคิดอันนี้ แล้วทำให้ผมเป็นอย่างนี้
ครับ
และผมเชื่อชอบอีกคนหนึ่งคือเติ้งเสี่ยวผิงตัวตนของเราคือออกมาจากปาก แต่ก่อนจะออกมาจากปากก็ต้องทำไม
อืม กลั่นมาแล้วจากสมอง
กันมาเพราะว่าหัวนี่อยู่บนเหนือปากไง
จากความคิด ครับ
เราต้องใช้หัวก่อนที่จะออกมาจากปาก
ผู้ชมครับยาเสพติดนั้นถือเป็นมหันตภัยของชาติ ทางบริษัทโทเวเองก็ได้ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นเพื่อต่อต้านยาเสพติดมากมาย วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปพบกับกิจกรรมต่างๆของโทเวกันนะครับ
เราเน้นเรื่องแก้ปัญหายาเสพติดนะครับ ก็ได้ทำมา 6 ปีแล้วนะฮะ จนได้รับรางวัลจากปปสนะครับ โดยบริษัทจะร่วมมือกับบริษัท Pacific Biotech จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตและผู้จำหน่ายสารทดสอบตรวจว่ามีผู้ใช้สารเสพติดหรือเปล่านะครับ หน่วยราชการสถานที่ศึกษาหรือว่าหน่วยงานเอกชนอะไรต่างๆนะครับ ถ้าอยากได้ชุดตรวจสารฟรีนะฮะก็ขอมาที่เราได้ เราจะแจกให้ฟรีเลยครับ นอกจากเรื่องของยาเสพติดแล้วเนี่ยนะฮะคือเราจะจัดโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ โดยการนำใบเสร็จค่าผ่านทางของบริษัทเนี่ยนะครับ จะมาทำเป็นรูปลักษณะอะไรใด ๆ ก็ได้นะครับ แล้วส่งประกวดนะฮะก็ได้รับทุนการศึกษาในปีนี้ครับ
PTT B5 Plus ดีเซลนวัตกรรมใหม่ ผสมไบโอดีเซล คุณภาพสูง เครื่องยนต์ทำงานเต็มสมรรถนะ พัฒนาอีกระดับเพื่อเครื่องยนต์ดีเซลทุกระบบ เพิ่มสาร Clean Power Plus ขจัดคราบป้องกันการอุดตันของหัวฉีด มั่นใจ ปตท รับประกันคุณภาพ รับผิดชอบเครื่องยนต์ ดีต่อรถ ดีต่อโลก PTT B5 Plus จากปตท
คุณคะ
คุณคะ เราพร้อมเสมอด้วยบริการจากใจ การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
อยากมี 2 แว่น ไปแว่นท็อปเจริญเลยปะ ซื้อ 1 แถมอีก 1 ถึง 31 พฤษภาคมนี้
คนธรรมดาธรรมดาอย่างผมก็พิเศษได้นะครับ ของขวัญชิ้นพิเศษ ก๋วยเตี๋ยว ชามพิเศษ หรือจะเป็นคนพิเศษ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ผมเลือกเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ที่ให้ดอกเบี้ยสูง